ก็คือว่าข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งในครูเนี่ยนะครับต้องมีความอิคลาสแม้แต่ผมนะครับชอบใจเหลือเกินคนที่ตั้งหัวข้อนี้นะครับเหมือนว่าให้ครูเนี่ยงัดข้อที่จะทิ่มแทงตัวเองเลยนะครับหัวข้อนี้โอ้โหนะครับถ้าเป็นผู้บริหารต้องการครูแบบไหนแน่นะครับโดนใจครับเออขอโทษนะครับขออนุญาต ละลายพฤติกรรมนิดนึงนะฮะสมมติตรงนี้ผมนี่คือครูนะครับทุกท่านคือนักเรียนนะฮะนักเรียนครับถ้าใครคุยขณะครูพูดเนี่ยครูไม่พูดต่อนะครับ เอ้าถ้าใครเห็นฟันนี่ครูให้ยกครูให้ลุกขึ้นยืนนะฮะ เนี่ยนักเรียนไม่ฟังครูในครูงอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูไม่สอนแล้วนะ นะครับต้องต้องนิ่งฟังครูนะฮะห้ามคุยนะฮะ ครูนะครับที่ดีต้องมีอัคลักษณ์นะครับจริยามารยาทคำพูดนะครับของครูเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเอ่อไม่เหมาะสมนะครับตัวเองยังเป็นผู้นำที่ดีกับนักเรียนไม่ได้นะครับ แล้วเด็กมันจะนำได้ยังไงนะครับต้องเป็นผู้นำนะครับมีความสามารถอดทนนะครับประเภทเด็กอ่อนนะฮะประเภทเด็กอ่อนๆทั้งหลายเด็กที่แบบว่าพูดทีสองทีแล้วมึงก็ยังไม่เข้าใจทำไมมึงบื้อแต่ว่าบางทีเด็กก็ไม่ได้ครูก็สอบพัดแตกไปนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการแต่ละคนก็ว่ากันไปที่จะข่มความสบัดของแต่ละท่านได้นะครับผมเชื่อทุกท่านมีความสามารถก็ต้องพยายามนะครับแต่ถ้าทำได้เนี่ยอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับมีอิลมูนะครับมีอิลมูแล้วก็มีความรับผิดชอบขออนุญาตไปรวดเร็วนะครับอิลมูความรู้ความรับผิดชอบคืออามานะเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดว่าครูนะครับอิลมูน้อยเนี่ยไม่รู้จะถ่ายทอดยังไงบางทีเด็กมันถามนะครับ เหมือนมีเด็กบางกลุ่มคุยนะฮะ เหมือนมีเด็กบางกลุ่มคุยเดี๋ยวครูจะเรียกนะฮะงานนี้มีมีประจานเลยนะฮะ <laughs> นะครับ เด็กบางคนนะถามครูครับเดือนรอมฎอนเนี่ยชัยฏอนไม่มีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหนูจะไม่อ่านดูอากินข้าวเนี่ย ได้ไหมหนูจะไม่อ่านดูอาเข้าส้วมเนี่ย ได้ไหมเพราะว่าชัยฏอนไม่มีแล้วมันไม่มีใครแอบดูหนูแล้วเออเว้ยเนี่ยบางครั้งเออเด็กมันก็ย้อนแบบซื่อๆมันน่ะแต่คำถามมันน่ะเฮ้ยโดนว่ะเออว่ะไม่อ่านได้ไหมว่าดูอากินข้าวดูอาเข้าส้วมเนี่ย แล้วผัวเมีย นอนด้วยกันไม่ต้องอ่านดูอาได้ไหมชัยฏอนไม่มีแล้วเดินบวชน่ะกลางคืนน่ะ เออเว้ยนี่แต่เราอินมูไม่ไม่ไม่มีการพัฒนาไม่มีการเพิ่มเติมเนี่ยไปต่อไม่ได้นะพอไปต่อไม่ได้จะย้อนหาข้อสอบบัตไอ้นี่ก็ถามเมื่อสวด ยั่วยวนรู้ปะเนี่ยมาแล้วแกตอบไม่ได้ แกตอบเด็กไม่ได้และเข้าสู่สวัสดไม่ได้สวัสดแตกนะครับแล้วอิลมูต้องมีนะครับความรับผิดชอบอะกีดะห์ถูกต้องนะครับถ้าเกิดว่าเราเอ่อคือว่าเรามียังไงเราจะถ่ายทอดอย่างนั้นไงถ้าไอสิ่งที่ว่ามันไม่ถูกไม่ควรนะครับเราไปเราคิดอย่างนี้ว่าอย่างนี้ถูกต้องเราก็จะถ่ายทอดกับเด็กแบบเนี้ยสุดท้ายมันก็เพี้ยนกันเรื่อยไปเนี่ยนะครับว่าเราต้องถูกต้องก่อนนะครับหัวใจที่เสียสละนะครับ รักเด็กอ่ารักเด็กนี่สำคัญนะคุณครูหลายท่านรักเด็กนะฮะรักเด็กมากเพราะเด็กมันน่ารักนะนะครับแต่ว่ารักตรงนี้นะครับไม่ใช่รักอย่างอื่นนะครับรักคือมีความรักใคร่ในตัวเด็กนะครับมีความเอ่อหวังดีกับเด็กนะครับที่จะทำให้เด็กเนี่ย ต้องทำให้เด็กรักด้วยนะนะครับเรารักเด็กแล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยรักเราด้วยเรารักเด็กอย่างเดียวเด็กมันไม่รักเราอะเพราะเราทำให้เด็กรักไม่ได้ตรงนี้เป็นปัญหานะครับต้องพยายามนะครับวิสัยทัศน์กว้างไกลห่างไกลยาเสพติดห่างไกลยาเสพติดคุณครูบางท่านอันนี้เจอกับตัวนะครับไม่หมดมวลยังไม่เริ่มสอบนะครับยังไม่เริ่มสอนนะฮะสูบใบจากก่อนสูบบุหรี่ถามครูครับยังไม่เริ่มสอนเลย เดี๋ยวก่อนเว้ยยังไม่หมดมวลเลยอันนี้เจอกับตัวนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทวนแล้วทวนแล้วอ่ะโอเคครับ ตามนั้นตามนั้นแล้วกันว่ากันไปนะครับมันเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างกับเด็กนะครับสุดท้ายครับพัฒนาตัวเองอยู่เสมอถ้าเกิดครูเนี่ยหยุดแค่เท่านี้นะครับบางทีเราต้องเจอกับมัสอาละแปลกๆเยอะเจอกับสถานการณ์ต่างๆบางทีหนังสือเขาพูดไว้แค่ห้าบรรทัดแต่ถ้าเราอธิบายไอ้แค่ห้าบรรทัดตรงนั้นแหละไม่เพิ่มเติมเลยสอนมาสามปีสิบปีห้าปีก็ห้าบรรทัดตรงนี้แหละนะครับมันมันไม่ใช่ไงมันประจานตัวเองไงเพราะนั้นปัจจุบันนี้นะครับ YouTube มีแล้ว Facebook มี โน่นนี่นั่นมีเพิ่มเติมความรู้นะครับเรื่องนี้สอนไม่ใหม่เราเรารู้แค่นี้รู้ไม่ลึกหลังๆสอนมากขึ้นประสบการณ์มากขึ้นชั่วโมงบินมันควรจะมากขึ้นอธิบายได้ควรจะมากกว่านี้นะครับเรื่องบางเรื่องเชื่อปะล่ะ ไม่มีใครกล้าแตะเพราะความรู้มันไม่ได้พัฒนาขึ้นซีฟัตเตาฮีดอัลลอฮ์ซีฟัตมาอานีซีฟัตซันบิยะซีฟัตนัฟซียะผมเชื่อหลายๆคนท่านไม่กล้าแตะนะฮะไม่กล้าแตะลึกมันไปต่อไม่ได้ไงจะไปแตะยังไงวะ ให้เด็กท่องแล้วกัน ซีฟัตอะไรมันคู่กันนี่ อธิบายอธิบายไม่ได้ไงเขาไม่เข้าใจเหมือนกันมันก็จะย้อนไปหาไอ้หนูมีปัญหาพัฒนาตัวเองมันไม่เกิดขึ้นหรือบางทีบางหะดีษบางอย่างเนี่ยมันกำกวมอธิบายลงลึกก็ไม่กล้า เพราะถ้ากี่ปีกี่ปีก็อธิบายแค่นี้เพราะตัวเองก็ยังงงเลยว่าเอ๊ะมันลงมาอย่างไรเนี่ยเพราะต้อง ต้องเพิ่มเติมนะครับโอเคครับชื่อของเรานะครับอินนัลลอฮะมาซอบิรีชื่อกลุ่มเราไม่มีที่มาที่ไปครับสดสดร้อนๆนึกอะไรไม่ออกครับ อ่านอะไรอ่ะโอเคใครเขียนก็ตามนั้นเลยครับโอเคครับ
โอเคครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เดี๋ยว ต้อง ต้องต้องชื่นชมแล้วเพราะวันนี้ญาติผมเองแซวผมด้วย ต้องใช้ผม โอเคยังไม่ได้แนะนำเลยท่านเมื่อกี้เนี่ย